สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของรู้จักเงิน เงินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยพบเห็นนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย หรือว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกๆวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเงินเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไร และก็มีความสำคัญอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนก็ต้องรู้จักก่อนว่าเงินเนี่ยคืออะไร ใช่ไหมเอ่ย เงินนะคะเป็นสิ่งที่คนกำหนดขึ้นมา เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ และสามารถนำไปชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ เงินเนี่ยแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเงินเนี่ยจะมีประเภทอะไรบ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ดูนะคะนักเรียน อันนี้ประเภทแรกนะคะ ประเภทของเงิน ก็คือประเภทแรกเงินเหรียญนะคะ เงินเหรียญเนี่ยเป็นเงินที่ทำด้วยโลหะ ผลิตโดยกรมธนารักษ์ กระทรวงการคลัง ซึ่งเงินเหรียญเนี่ยใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายและชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ แล้วเงินเหรียญสำหรับในปัจจุบันนะคะ ที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันนะคะ ภาพแรกนักเรียนดูตามที่ครูบอกเลยนะคะภาพแรกนะคะ ภาพแรกเนี่ยเหรียญ 25 สตางค์นะคะ 25 สตางค์ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับปัจจุบัน นักเรียนคงจะเคยเห็นหรือว่าคุ้นเคยกันดีนะคะ ภาพที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญ 50 สตางค์นะคะ ภาพที่ 3 ก็จะเป็นเหรียญบาทนะคะเท่ากับ 1 บาทนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสีเงินลักษณะสีเงินแบบนี้นะคะ ส่วนภาพที่ 4 นะคะ ภาพที่ 4 ก็จะเป็นเหรียญ 2 บาท นะคะเหรียญ2บาทอันนี้ก็จะเป็นเหรียญสีทองนะคะเหรียญ2บาท และเหรียญ2บาทอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นสีเงินนะคะลักษณะขนาดก็เท่ากันนะคะนักเรียนต้องสังเกตดูให้ดีๆนะคะว่าเป็นเหรียญ2บาทหรือว่าเหรียญบาทนะคะ ส่วนภาพที่5นะคะภาพที่5ก็จะเป็น เหรียญ5นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ5บาทนั่นเอง นะคะ ส่วนภาพที่6ภาพที่6นะคะก็จะเป็นเหรียญ10เหรียญ10นะคะ นี่ก็คือจะเป็นเงินเหรียญที่เราใช้กันในปัจจุบันนะคะเพื่อเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะแล้วก็สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ นักเรียนนำไปใช้จ่ายซื้อขนมซื้ออาหาร ซื้อเสื้อผ้า นะคะ ต่อไปประเภทที่2นะคะประเภทที่2ก็จะเป็นธนบัตร ธนบัตรเนี่ยก็คือเป็นเงินที่ทำมาจากกระดาษ ผลิตและก็ประกาศใช้โดยธนาคารแห่งประเทศไทย นะคะซึ่งธนบัตรที่ใช้กันในปัจจุบันก็จะมีดังนี้นะคะ ภาพแรก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนคุ้นเคยกันดีนะคะภาพแรกเนี่ยก็จะเป็นธนบัตรชนิด20บาท นะคะ20บาท ส่วนภาพที่2นะคะก็จะเป็นธนบัตรชนิด50บาท นะคะ ชนิดที่3นะคะหรือว่าภาพที่3ก็จะเป็นธนบัตรชนิด100บาท นะคะ ส่วนภาพที่4ก็จะเป็นธนบัตรชนิด500บาท นะคะ ส่วน ภาพที่5นะคะก็จะเป็นธนบัตรชนิด 1,000 บาทนั่นเองนะคะธนบัตรก็จะมี5ลักษณะนี้ นะคะที่สามารถใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราในปัจจุบันได้นะคะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ ก็คือการใช้จ่ายในปัจจุบันนั่นเองนะคะ นอกจากเงินเหรียญและก็ธนบัตรเนี่ยก็ยังมีชนิดที่3ประเภทที่3นะคะก็จะเป็นเงินเครดิต เงินเครดิตเนี่ยก็จะเป็นเงินที่เกิดจากความเชื่อถือในความสามารถที่จะชำระหนี้ของบุคคลหรือว่าสถาบัน นะคะซึ่งเงินเครดิตที่ใช้กันในปัจจุบันก็ได้แก่บัตรเครดิตหรือว่าเช็ค นะคะแล้วก็ตั๋วแลกเงินนะคะ เช็คเนี่ยก็จะมีลักษณะตามภาพแรกเลยนะคะอันนี้เราสามารถที่จะนำไปแลกเงินที่ธนาคารได้ นะคะ ส่วนภาพที่2นะคะก็จะเป็นบัตรเครดิต บัตรเครดิตเนี่ยเราสามารถที่จะ กดเงินสดหรือว่าไปซื้อสินค้าต่างๆได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเงินเครดิตนะคะที่เราใช้กันในปัจจุบัน นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยนักเรียนก็รู้จักเงินกันแล้วนะคะว่าเงินเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเงินเนี่ยก็จะมีเงินเหรียญ ใช่ไหมเอ่ย แล้วก็ธนบัตร เงินเครดิต เงินเหรียญจะมีลักษณะอย่างไรนักเรียนก็ทราบไปแล้วนะคะธนบัตรมีลักษณะอย่างไรนักเรียนก็ทราบไปแล้วนะคะ เงินเครดิต จะมีลักษณะอย่างไรนะคะแล้วก็สามารถใช้จ่ายอย่างไร สำหรับวันนี้นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะครูก็จะบอกว่าการใช้เครดิตเนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวัง นะคะ ควรคำนึงถึงความสามารถในการชำระคืนนะคะพร้อมดอกเบี้ยตามกำหนดด้วยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหนี้สินที่เกินตัว อันนี้บัตรเครดิตเนี่ยก็คือเราไปกดเงินหรือว่าเราเอาไปรูดของเนี่ยเราก็ต้องใช้คืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใช้เกินตัว นะคะ สำหรับนักเรียนเองนะคะยังไม่มีบัตรเครดิตแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนของเงิน นะคะ ที่เราใช้จ่ายกันในปัจจุบันแล้วนะคะ ต่อไปครูก็จะมีชิ้นงานนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำก็คือให้นักเรียนทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่1หน้า122นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ID Line ของครูเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมส่งงานกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย